สายลมในตอนเช้าพัดผ่านประตูเครื่องบินขณะอ้อมก้าวขึ้นไปทำงานเธอสวมเครื่องแบบแอร์โฮสเตสใหม่เอี่ยมที่ดูเรียบร้อย และสะอาดเรียบแต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงราวกับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อ้อมเป็นสาววัย 25 ปีที่เพิ่งเริ่มทำงานสายการบินแห่งหนึ่งเธอรักงานนี้ เพราะได้พบผู้คนมากมายแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้พบใครบางคนที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเมื่อเธอผ่านห้องนักบินครั้งแรกสายตาของเธอก็สะดุดกับชายสูงวัยคนหนึ่งเขายืนอยู่ที่หน้าห้องนักบินใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และสายตาอบอุ่นทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้านชายคนนั้นคือกัปตันสมชายวัย 60 ปีผมสีเทาประดับด้วยริ้วขาวเล็กน้อย และรอยย่นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ความสงบและความมั่นคงในสายตาของเขาทำให้อ้อมรู้สึกถึงความปลอดภัยและความเชื่อมั่นทุกครั้งที่อ้อมเข้าไปทำหน้าที่ใกล้ห้องนักบินเพื่อเสิร์ฟเครื่องดื่มหรือเช็คความเรียบร้อยเธอมักจะพบกับรอยยิ้มที่อบอุ่น และคำพูดสั้นๆของกัปตันสมชายซึ่งไม่มากเกินไปแต่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับว่าทุกการสบตาเป็นการสื่อสารโดยไม่ต้องมีคำพูดอ้อมเริ่มสังเกตตัวเองว่าทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนการพูดคุยสั้นๆในแต่ละเที่ยวบินกลับทำให้เธอตื่นเต้นจนแทบลืมหายใจเธอเริ่มรอคอยช่วงเวลาที่จะได้พบเขารอยยิ้มของเขากลายเป็นแรงดึงดูดที่เธอไม่สามารถต้านทานได้ วันหนึ่งหลังจากเที่ยวบินเสร็จสิ้นกัปตันสมชายเชิญอ้อมไปนั่งดื่มชากลางสนามบินอ้อมรู้สึกประหลาดใจแต่ก็ตอบตกลงทันทีเพราะความอยากรู้อยากเห็น และความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอการพูดคุยครั้งนั้นไม่ได้เป็นเพียงบทสนทนาธรรมดาแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมากัปตันสมชายเล่าถึงวัยหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝันความรักความสูญเสียและการผจญภัยบนฟ้าอ้อมฟังอย่างตั้งใจเธอประหลาดใจที่แม้กัปตันสมชายจะมีอายุถึง60 ปีแต่เขากลับมีพลังและความอบอุ่นที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่กับใครสักคนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริงเรื่องราวของเขาไม่ใช่เพียงแค่ประสบการณ์ในการบินแต่ยังสะท้อนถึงการต่อสู้กับชีวิต และการรักษาความฝันแม้ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความยากลำบากการพบกันและพูดคุยกันครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆพัฒนาอ้อมเริ่มรู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งเธอเริ่มคิดถึงเขานอกเวลางานคิดถึงรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความจริงใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้เขาอ้อมรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังค้นพบความหมายใหม่ของชีวิตในระหว่างการทำงานบนเครื่องบินอ้อมเริ่มมองเห็นความอบอุ่น และความละเอียดอ่อนของกัปตันสมชายมากขึ้นเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ชายที่มีอายุ และประสบการณ์สูงแต่ยังเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆการสังเกตทุกการทำงานของลูกเรือ และผู้โดยสารทำให้อ้อมเห็นด้านที่เธอไม่เคยพบในผู้ชายคนไหนมาก่อนทุกเที่ยวบินที่ผ่านไปความรู้สึกของอ้อมก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมหัวใจเธอถึงเต้นแรงเมื่ออยู่ใกล้เขา และทำไมเธอถึงรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้งทั้งๆที่ความแตกต่างของวัยนั้นช่างห่างไกลแต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้คือความจริงใจและความอบอุ่นที่ทำให้เธอละลายอ้อมเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความชื่นชมแต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นเป็นแรงดึงดูดทางใจที่เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติทุกการสบตาการพูดคุย และรอยยิ้มของกัปตันสมชายทำให้เธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบหยุดหมุน และเธออยากอยู่ในโลกนี้เพียงสองคน จากวันแรกที่พบกันจนถึงตอนนี้ อ้อมเรียนรู้ว่า ความรักไม่จำเป็นต้องมีข้อจำกัดเรื่องวัยความจริงใจ และความอบอุ่นสามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่เกินกว่าขอบเขตใด ๆ และแม้เธอจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไร แต่หัวใจของเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อคีโนตโน2เป็นเรื่องราว 700 คำต่อไปได้เลย ทุกครั้งที่อ้อมก้าวเข้าสู่เครื่องบินเธอเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของกัปตันสมชายมากขึ้นสิ่งที่ครั้งแรกดูเหมือนเพียงรอยยิ้ม และท่าทางอบอุ่นกลับกลายเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อน และความใส่ใจต่อทุกคนรอบตัวเขาไม่เพียงแต่ควบคุมเครื่องบินอย่างเชี่ยวชาญ แต่ยังสังเกตการทำงานของลูกเรือทุกคน และคอยให้กำลังใจผู้โดยสารเมื่อเห็นว่ามีความไม่สะดวกสบายเกิดขึ้น อ้อมเริ่มรู้สึกว่าทุกการสบตาการพูดคุย และรอยยิ้มของกัปตันสมชายมีความหมายมากกว่าที่เธอเคยคิดความใกล้ชิดระหว่างทั้งสองค่อยๆ เติบโต จากความสุภาพ และเป็นมิตรไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และละเอียดอ่อนเธอพบว่าการอยู่ใกล้เขาทำให้เธอมีความสุขอย่างแปลกประหลาดราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในแต่ละเที่ยวบินอ้อมเริ่มมีบทบาทที่มากกว่าการเป็นแอร์โฮสเตส เธอเริ่มสังเกตถึงนิสัย และรูปแบบการทำงานของกัปตันสมชายการสื่อสารกับผู้โดยสาร และลูกเรือไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกท่าทีทุกรอยยิ้ม และคำพูดสั้นๆ ของเขามีเป้าหมาย เพื่อสร้างความไว้วางใจ และความสบายใจให้กับทุกคนอ้อมเริ่มเรียนรู้จากเขาการได้เห็นความใจดี และความละเอียดอ่อนของกัปตันสมชายทำให้เธอเข้าใจว่าความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดจากคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการกระทำและความตั้งใจ บางครั้งหลังเที่ยวบินจบลงกัปตันสมชายจะเชิญอ้อมไปนั่งคุยสั้นๆในห้องพักเล็กๆของสนามบินพวกเขาพูดคุยเรื่องชีวิตครอบครัว และประสบการณ์การบินที่ผ่านมาเรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้ง และความซับซ้อนอ้อมฟังด้วยความตั้งใจ และความสนใจเธอเริ่มเข้าใจว่า เบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนของเขามีเรื่องราวมากมายทั้งความสูญเสียการต่อสู้ และความอดทนต่อความท้าทายในชีวิต การใกล้ชิดกันบนเที่ยวบินทำให้อ้อมมีโอกาสเห็นด้านที่แท้จริงของกัปตันสมชายนอกเหนือจากความเข้มแข็ง และความมั่นคงเขายังมีความอ่อนโยน และความเข้าอกเข้าใจต่อความรู้สึกของผู้อื่นเขาสามารถรับรู้ได้ว่าผู้โดยสารคนไหนกังวลหรือเครียด และเขาจะหาวิธีสร้างความสบายใจ โดยไม่ทำให้ใครรู้สึกอายอ้อมประทับใจในความสามารถนี้ และเริ่มเรียนรู้ที่จะสังเกต และเข้าใจผู้คนมากขึ้น ระหว่างการทำงานบนเครื่องบินอ้อมเริ่มสังเกตความแตกต่างของวัย แต่กลับไม่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโต ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจากความเข้าใจ และความเคารพความรู้สึกผูกพันที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความหลงใหล แต่เป็นการยอมรับและเข้าใจซึ่งกันและกันในระดับที่ลึกซึ้ง ทุกครั้งที่กัปตันสมชายหัวเราะ หรือเล่าเรื่องราวในอดีตอ้อมรู้สึกเหมือนได้เห็นโลกอีกใบหนึ่งโลกที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความจริงใจ และความลึกลับที่น่าตื่นเต้น เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับชีวิต และความรักการอยู่ใกล้เขาทำให้เธอค้นพบความมั่นใจ และความกล้าที่จะเปิดใจ อ้อมยังสังเกตว่าแม้กัปตันสมชายจะมีประสบการณ์ชีวิตมายาวนาน แต่เขากลับเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความสนใจในสิ่งรอบตัวเขาไม่เคยทำตัวเหนือคนอื่น หรือเย่อหยิ่งทุกการกระทำและการตัดสินใจของเขามีพื้นฐานมาจากความเคารพต่อผู้อื่น และความเข้าใจในสถานการณ์ทำให้อ้อมรู้สึกถึงความอบอุ่น และปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขา ความใกล้ชิดและความสัมพันธ์ที่เติบโต บนเที่ยวบินทำให้อ้อมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เธอเริ่มสงสัยว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความชื่นชม และความสนใจในความใจดีของเขา หรือเป็นความรักที่แท้จริงทุกครั้งที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้เขาหัวใจของเธอก็เต้นแรง และความคิดของเธอก็เต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ละเที่ยวบินกลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับอ้อมเธอเรียนรู้ว่า ความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องของวัย หรือรูปลักษณ์ แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจความเคารพ และความจริงใจการได้ใกล้ชิดกัปตันสมชายทำให้เธอเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่เกิดจากการกระทำและความตั้งใจจริงไม่ใช่เพียงคำพูดหรือความประทับใจชั่วคราว อ้อมเริ่มเฝ้าติดตามความรู้สึกของตัวเอง และความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นทุกวันเธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักชายผู้มีประสบการณ์ชีวิตอย่างลึกซึ้งแม้ จะรู้ว่าความแตกต่างของวัยอาจสร้างความท้าทาย แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความหวัง และความอยากเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขาอย่างแท้จริง คุณอยากให้ฉันต่อคีโนตโน3เป็น700คำต่อเลยไหม อ้อมเริ่มสังเกตความลึกลับบางอย่างในตัวกัปตันสมชายเรื่องราว และท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจ แต่ก็มีบางสิ่งที่เธอสัมผัสได้แต่ไม่สามารถอธิบายได้การพูดคุยที่ดูธรรมดากลับเต็มไปด้วยร่องรอยของอดีตที่ซ่อนอยู่เขามักหลีกเลี่ยงเรื่องราวบางอย่าง และบางครั้งสายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความเศร้า และความคิดลึกซึ้ง อ้อมเริ่มสงสัยและอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตของเขามากขึ้นทุกครั้งที่เขาเล่าเรื่องการบินเธอ สามารถสังเกตรายละเอียดที่บ่งบอกว่า มีบางอย่างมากกว่าประสบการณ์การทำงานกัปตันสมชายมีเอกสารเก่าๆ และภาพถ่ายบางอย่างที่เขาไม่เคยพูดถึงอ้อม จึงเริ่มสังเกต และรวบรวมชิ้นส่วนของเรื่องราวเพื่อทำความเข้าใจ เธอค้นพบว่ากัปตันสมชายเคยมีครอบครัวใหญ่ แต่บางส่วนของชีวิตนั้น เต็มไปด้วยความลึกลับ และเหตุการณ์ที่คนทั่วไปไม่เคยรับรู้เขาเคยเกี่ยวข้องกับธุรกิจใหญ่ และการตัดสินใจที่ซับซ้อนเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง และการจัดการมรดกที่ซ่อนอยู่ทำให้อ้อมเริ่มเข้าใจว่าผู้ชายตรงหน้าเธอ ไม่ได้เป็นเพียงกัปตันอายุมากที่ใจดี แต่ยังเป็นคนที่เคยผ่าน เหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่ต้องใช้ความฉลาด และความอดทนอย่างสูง อ้อมเริ่มเห็นว่าความลึกลับในตัวกัปตันสมชายเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจเธอมากยิ่งขึ้นทุกครั้งที่เขาหัวเราะ หรือเล่าเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวกับอดีต เธอรู้สึกเหมือนกำลังเปิดหน้าต่างสู่โลกที่ซ่อนอยู่โลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนความเสี่ยง และความลึกซึ้งทางอารมณ์ความลับเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกถึงความน่าเกรงขาม และความน่าสนใจในเวลาเดียวกัน อ้อมเริ่มเก็บข้อมูลอย่างเงียบๆเพื่อเข้าใจเรื่องราวของเขาเธอสังเกตพฤติกรรมคำพูด และเอกสารที่เขาทิ้งไว้การเห็นด้านลับของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอ กับกัปตันสมชายมีความพิเศษมากขึ้น เพราะไม่ได้เกิดขึ้นเพียง เพราะความสนใจ หรือความหลงใหล แต่เกิดจากการเรียนรู้ และเข้าใจบุคลิกและประสบการณ์ชีวิตที่ซ่อนอยู่ ความลับบางอย่างเกี่ยวข้องกับอดีตของครอบครัวกัปตันสมชาย เธอพบว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ทางธุรกิจ และการจัดการทรัพย์สินที่ซับซ้อน ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบันของเขา และผู้คนรอบตัวความลึกซึ้ง และความซับซ้อนของอดีตเหล่านี้ทำให้อ้อมต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเธอพร้อมที่จะเข้าใจ และยอมรับเรื่องราวทั้งหมดของเขาหรือไม่ อ้อมเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวข้ามขอบเขตของเพียงแค่หัวใจ และอารมณ์แต่ยังเกี่ยวข้องกับการยอมรับอดีต และความลับที่ซ่อนอยู่กัปตันสมชายไม่ได้เป็นเพียงผู้ชายที่ใจดี และมีประสบการณ์ชีวิตสูง แต่ยังเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และความลึกลับที่ต้องใช้ความเข้าใจ และความอดทน เพื่อเข้าใจเขาอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เธอได้ใกล้ชิดและสังเกตเขาเผยด้านที่แท้จริงของตัวเองให้เห็นเป็นบางครั้งรอยยิ้ม และความอบอุ่นของเขาแฝงไปด้วยความคิด และความทรงจำที่ซ่อนอยู่อ้อมเริ่มเข้าใจว่าการตกหลุมรักเขาไม่ใช่เรื่องของความโรแมนติกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจชีวิตและอดีตที่ซับซ้อนของเขาด้วย อ้อมเริ่มสังเกตว่าแม้กัปตันสมชายจะมีอดีตที่ซับซ้อน และลึกลับเขายังคงรักษาความอบอุ่น และความเข้าใจต่อผู้คนรอบตัวเธอรู้สึกว่าความลับเหล่านี้ ไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนแย่ แต่กลับทำให้เขามีความลึกซึ้ง และมีมนุษยธรรมมากขึ้นทุกครั้งที่เธอได้เห็นด้านที่แท้จริงของเขาเธอรู้สึกประทับใจ และอยากเข้าใจเขามากขึ้น ความลึกลับของเขาทำให้อ้อมต้องตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับความรัก และความสัมพันธ์เธอเริ่มเรียนรู้ว่าการรักใครสักคนไม่ใช่เพียงการชื่นชมความดี และความอบอุ่น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการยอมรับอดีตความลับ และความซับซ้อนในชีวิตของเขาการตกหลุมรักกัปตันสมชายกลาย เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับอ้อมในการเรียนรู้ความรักที่แท้จริง อ้อมเริ่มเข้าใจว่าความลับและอดีตที่ซ่อนอยู่ของกัปตันสมชายไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามีความพิเศษ และมีความหมายมากขึ้น เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเรียนรู้ชีวิต และความรักในมุมมองใหม่ที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนความลึกซึ้ง และความซับซ้อนของเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และทำให้เธออยากใกล้ชิด และเข้าใจเขามากยิ่งขึ้น คุณอยากให้ฉันต่อคีโนตโน4เป็น700คำต่อเลยไหม อ้อมเริ่มเผชิญหน้ากับความจริงเกี่ยวกับกัปตันสมชายในมิติที่ลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นความรักที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกชั่วคราว แต่กลายเป็นสิ่งที่ผูกพันหัวใจเธอ กับเขาอย่างซับซ้อนทุกครั้งที่เธอสบตาเขาเหมือนเข้าใจความคิด และความรู้สึกของเธอ โดยไม่ต้องมีคำพูดเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความรักครั้งนี้ คือความจริงหรือเป็นเพียงความหลงใหลในความลึกลับและประสบการณ์ชีวิตที่เขามี อ้อมเริ่มเฝ้าสังเกตความลับของกัปตันสมชายมากขึ้น เธอเห็นเอกสารเก่าๆภาพถ่าย และบันทึกบางอย่างที่เขาเก็บไว้เป็นส่วนตัวเรื่องราวเหล่านี้ บอกเล่าถึงการตัดสินใจสำคัญในอดีต ทั้งการจัดการธุรกิจใหญ่การรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว และเหตุการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน และความฉลาดในการแก้ไขอ้อมเริ่มเข้าใจว่าชายตรงหน้าเธอไม่ใช่แค่กัปตันผู้ใจดี แต่ยังเป็นคนที่เคยผ่านความท้าทายและสถานการณ์ ซับซ้อนมากมาย เมื่อเธอเริ่มเข้าใจเบื้องหลังชีวิตของเขาอ้อมพบว่าความสัมพันธ์ของเธอ ไม่ใช่เรื่องง่ายความรักของเธอ ต้องเผชิญกับความแตกต่างของวัย และประสบการณ์การตกหลุมรักกัปตันสมชายไม่ได้หมายความว่าโลกจะสวยงามเสมอไปแต่หมายถึงการเรียนรู้ ที่จะเข้าใจความลึกซึ้งของชีวิต และอดีตที่ซ่อนอยู่เธอเริ่มตระหนักว่าความจริงใจ และความเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษา ความสัมพันธ์นี้ อ้อมพบว่ากัปตันสมชายมีวิธีการปกป้องความลับของตัวเองอย่างละเอียดอ่อน เขาไม่เคยบังคับให้เธอรับรู้หรือเข้าใจในทันที แต่ค่อยๆ เผยแง่มุมต่างๆ ให้เธอเห็นตามจังหวะ และความพร้อมของเธอการสังเกต และเรียนรู้จากเขาทำให้อ้อมรู้สึกถึงความสำคัญของความอดทน และความเข้าใจในความสัมพันธ์จริงๆ ในบางครั้งเธอเริ่มสงสัยว่าความรักครั้งนี้จะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่หากความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยเธอรู้สึกถึงความกังวล และความกลัวแต่ขณะเดียวกันความรู้สึกของเธอ ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะยืนเคียงข้าง และเข้าใจเขาความสัมพันธ์นี้ สอนให้อ้อมเห็นคุณค่าของความรักที่เกิดจากการเรียนรู้การยอมรับ และการเผชิญหน้ากับความจริง อ้อมเริ่มเรียนรู้ที่จะเปิดใจและเผชิญหน้ากับความซับซ้อนในชีวิตของกัปตันสมชายการรู้จักอดีต และความลับของเขาไม่ได้ทำให้เธอกลัว แต่กลับทำให้หัวใจของเธอเติบโต และเข้าใจความรักในมิติใหม่ เธอเริ่มเห็นว่าการตกหลุมรักใครสักคนหมายถึงการยอมรับอดีตทั้งหมด และเรียนรู้ที่จะเดินไปพร้อมกัน การใกล้ชิดและสังเกตชีวิตของกัปตันสมชายทำให้อ้อมเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่เรื่องของอายุ หรือรูปลักษณ์แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจความเคารพ และความจริงใจทุกการกระทำและคำพูดของเขาสอนให้อ้อมเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่มีรากฐานมั่นคง และความหมายลึกซึ้ง อ้อมเริ่มวางแผนและเตรียมใจสำหรับวันที่ความลับทั้งหมดอาจถูกเปิดเผยเธอรู้ว่าการเผชิญหน้ากับความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การรักเขาอย่างแท้จริงหมายถึงการยอมรับ และเข้าใจทุกแง่มุมของชีวิต เขาเธอเริ่มฝึกตัวเองให้เข้าใจและอดทน พร้อมที่จะสนับสนุน และเคียงข้างเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในระหว่างนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เติบโต ขึ้นอย่างมั่นคง อ้อมเรียนรู้ที่จะรับฟัง และเข้าใจเขาเรียนรู้ที่จะเปิดใจและแบ่งปันบางส่วนของชีวิต ให้เธอเห็นทั้งสองเริ่มสร้างความไว้วางใจ และความผูกพันที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการรักษาความรักที่มีความหมาย อ้อมรู้ว่าการตกหลุมรักกัปตันสมชายไม่ได้เป็นเพียงเรื่องความโรแมนติก แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เธอเข้าใจความอดทนความเข้าใจ และความซื่อสัตย์เธอเรียนรู้ว่าการยอมรับความจริง และความลับของใครสักคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง ความรักและความเข้าใจที่อ้อมมีต่อกัปตันสมชายเติบโต ขึ้นทุกวันเธอเริ่มตระหนักว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยหรืออดีต แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจที่จะเรียนรู้เข้าใจ และอยู่เคียงข้างกันในทุกสถานการณ์การตกหลุมรักครั้งนี้ทำให้หัวใจของเธอเติบโต และทำให้เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทุกอย่าง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถรวมทั้ง4 คีโนสที่ขยายแล้ว เป็นเรื่องราวสมบูรณ์ยาวหลายพันคำ พร้อมปรับให้ต่อเนื่อง และลื่นไหลเหมือนนวนิยายสั้นฉบับเต็มให้คุณได้ คุณอยากให้ฉันทำไหม